ก็กลายเป็นเรื่องขึ้นมาอีกครั้งนะคะ เมื่อโซเชียลเนี่ยมีการเผยแพร่คลิปภาพของนายประภัตรโพธสุธนตบหัวนายศิระเจนจาคะ แต่ว่าทั้งสองคนยืนยันตรงกันนะคะว่านี่เป็นการหยอกล้อกันเท่านั้นนะคะ
ครับแต่สำหรับกรณีที่รถขบวนไปเบียดกับรถของประชาชนที่จังหวัดจันทบุรีนะครับนายประภัตรก็กล่าวยอมรับในความผิดแล้วก็ประสานส่งตัวแทนเข้าไปพบกับผู้ประสบเหตุเพื่อที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วครับ
เหตุที่เกิดวันนี้ ก็ต้องกราบขอโทษอีกครั้งหนึ่ง แทนทุกคนในคณะทำงานที่ไปราชการที่จังหวัดตราดและก็จันทบุรีครับ แล้วเราก็พร้อมนะฮะให้เจ้าหน้าที่ประสานไปแล้วว่า มีสิ่งใดที่ยัง ไม่สบายใจติดใจแล้วก็ขอโทษ นะครับ
ในฐานะหัวหน้าคณะระหว่างเดินทางไปปฏิบัติภารกิจราชการที่จังหวัดจันทบุรีนะครับนายประภัตรก็กล่าวยอมรับในความผิดพลาดกรณีรถนำขบวนไปเบียดกับรถของประชาชนแล้วก็ชี้แจงว่าในวันเกิดเหตุต้องปฏิบัติภารกิจในหลายจุดหลายอำเภอและยืนยันว่าไม่ทราบว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนื่องจากว่าอยู่ในระหว่างการผ่อนคลายอิริยาบถในรถขบวน นายประภัตรยอมรับว่านายกรัฐมนตรีเคยกำชับให้ใช้ความระมัดระวังกรณีที่มีรถนำขบวนระหว่างปฏิบัติราชการจะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน และนอกจากจะมอบหมายให้ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรวจสอบในทันทีที่ทราบเรื่องเมื่อสองวันก่อน เมื่อวานนี้ก็ยังได้มอบหมายให้หัวหน้าสำนักงานเลขานุการรัฐมนตรีพร้อมกับคนขับรถตู้คันเกิดเหตุเข้าพบกับนางสาวพัชรินทร์วิกิตเศรษฐ์ผู้ประสบเหตุเพื่อที่จะขอโทษและชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยอ้างอิงว่าการจัดขบวนรถในวันเกิดเหตุเป็นลักษณะฟันปลาไม่ได้มีเจตนาขับเบียดครับ และนอกจากกรณีปัญหารถนำขบวนก็ยังปรากฏคลิปภาพเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียนะครับเป็นภาพของนายประภัตรไปตบหัวนายศิระเจนจาคะสสของพรรคพลังประชารัฐระหว่างการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับก่อนที่นายศิระจะชี้แจงว่าเป็นเพียงการหยอกล้อกันเล่นโดยไม่ได้มีปัญหาโกรธเคืองใดๆและถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เมื่อพบเจอกันนายประภัตรก็จะเรียกเข้าไปหาทักทายแล้วก็ตบหัวพร้อมๆกับพูดทีเล่นทีจริงว่าเมื่อถูกตบหัวบ่อยๆก็จะได้เป็นรัฐมนตรีเร็วขึ้นครับ
เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ ท่านเจอผมจะขวักมือเรียก มานี่มานี่ขอเบิร์ตทุกเช้าถ้าเจอนะครับเขาบอกว่าเบิร์ตแล้วจะได้เป็นรัฐมนตรีนะครับ ผมก็ยอมให้ท่านเบิร์ตเกือบทุกวันนะครับ หวังว่าจะได้ เป็นรัฐมนตรี ครับ
นายศิระก็ยอมรับนะครับว่าไม่คาดคิดว่าคลิปที่ปรากฏจะกลายเป็นข่าวที่ถูกนำเสนอผ่านสื่อมวลชนครับซึ่งตัวของนายประภัตรเองก็พูดติดตลกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันครับ